ทุกวันเลยมึงต้องมาโกงคน ซื้อรถซื้อบ้าน ไม่เห็นแก่ความทุกข์ของผู้อื่นแม่งมึงก็ทำมาหาแดกเด้ คนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนมึงเหมือนกัน นะมึงเอาง่าย มึงก็ตกนรกง่ายๆนั่นแหละอยู่คุกเป็นยังไงนะกูมีเพื่อนเป็นผู้คุมมาก่อน อยู่ในคุกนี่นะมึงย่างเข้าไปปุ๊บมึงจะได้กลิ่นอายอะไรอันดับแรกประตูคุกหนึ่ง อันนี้มันไม่เคยเข้าคุกนะแต่พูดถึงว่า เพื่อนเป็นผู้คุม ราชทัณฑ์มาก่อน หัวหน้ากรมราชทัณฑ์ตรงไหนก็ไม่ต้องเอ่ยเชียงใหม่นี่แหละนะตอนนี้ก็ น่าจะเกษียณแล้วเนาะเพราะว่าเขาแก่กว่าไม่ใช่58 59เขา60เกษียณเขาเล่าให้ไม่ใช่ฟังว่า เข้าไปถึงประตูคุกสิ่งที่พวกเองจะได้รับคือกลิ่นสกปรก ของเหมือนสะอาบสางชนิดที่ไม่เคยได้อาบน้ำคนเหมือนไม่ได้อาบน้ำมาเป็นปีมารวมกัน 1,000 คน มีแต่ความ กังวลใจวิตกกังวล น่ากลัว เหม็นกลิ่นอย่างกระสาบสาง แล้วก็ กินอยู่คุณเคยเห็นเราเลี้ยงหมูไหมอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรดีไปกว่าอิสรภาพ นะเพราะนั้นการที่ทำผิดเราต้องคิดถึงผลที่เราจะได้รับ ว่ามันเป็นยังไง มันเป็นสิ่งที่คุณเข้าไปสู่เนี่ยที่นอนเจ็บป่วยเนี่ย ก็เด็กหลายๆคนในนี้ก็เคยติดคุกไม่ใช่ให้โอกาสเขาทำงาน บางคนติด10 ปี 5 ปีถ้าไม่ใช่ไม่ให้โอกาสเด็กพวกนี้ทำงานเด็กก็จะไปทำชั่วอีกเพราะเขาไม่มีใครต้อนรับเขาเพราะมีแบ็คลิสต์ ไม่ใช่ให้โอกาสกลับตัวกลับใจไม่ว่าจะเป็นคดียาเสพติดลักเล็กขโมยน้อยอะไรก็เคยติดคุกมาแล้ว หลายคนในนี้ เคยติดคุกมาเยอะแยะเล่าให้ไม่ใช่ฟัง ไม่ใช่ว่าให้กลับตัวเป็นคนดีฉันจะรับเข้าทำงาน นะเราให้โอกาสคนกลับตัวกลับใจเราไม่ถือโทษโกรธคนที่มีอดีตนั้นไม่ดี เพราะว่าตราบใดที่เรายังรังเกียจผู้ที่เคยกระทำคนที่เคยกระทำผิดแล้วกลับใจเขาเรียกว่าวัวปากคอก นะวัวปากคอกคืออะไรนึกถึงสิ่งที่ดีได้ก่อนตายนี่แหละ เราก็ถือว่าเป็นวัวปากคอกที่ยังสามารถจะก้าวไปสู่การเป็นคนดีและสร้างคุณความดี เพื่อครอบครัวเราก็ดีมีชีวิตปกติสักที ไม่งั้นคุณก็อยู่ในเหมือนขุมนรกรุ่มร้อน เชื่อไหมเชฟเถอะนะ เชฟนี่นะไม่มีเชฟก็ไม่เคยลักขโมยใครเชฟลำบากมากๆในต่างแดน ไม่เคยเลยสักครั้งสู้ชีวิต บางทีเรามีครั้งเดียวในชีวิตแม่เชฟที่แม่เชฟรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตก็มีครั้งหนึ่งเงินไม่มีเลยจะเล่าให้ฟังเป็นความผิดเดียวที่ฝังใจแม่เชฟครั้งเดียวที่ไม่ได้ทำ ชั่ว คือหนึ่ง ไปซื้อของตอนนั้นไม่ใช่ไม่มีเงินแม้จะซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ลำบากมากเลย แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ซื้อพอดีแล้วเงินเขาตกแบงค์500ตก ไม่ใช่ก็ไม่มีเงินไม่ใช่เอาตีนเหยียบแบงค์500เขาไว้ เขาก็หาแบบแบงค์500ไปไหนเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้ไม่เห็นไปไหนไม่ใช่ก็เอาตีนเหยียบแบงค์เขาไว้อยากได้เงิน500เขาอะ และคุณรู้หรือเปล่าไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป กรรมนั้นตอบสนองไม่ใช่ทันทีเลย ขับรถขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งชนร้านไข่ ไข่ได้ชดใช้ค่าไข่เขา 5,000 บาท คุณลองคิดดู กรรมเนี่ยมันตอบสนองเราทันทีตั้งแต่วันนั้น ไม่ใช่ปฏิญาณกับตัวเองว่าถึงกูจะตายเนี่ยนะกูจะไม่เอาของใครแม้แต่สลึงเดียว ไม่ใช่กล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่เคยสอนให้เป็นคนอย่างนี้ แต่เวลานั้นแม้แต่เงินเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ยังไม่มีเพราะมันอับจนจริงๆคุณดูเนี่ย นั่นน่ะ นี่คือบาปที่เราได้ทำครั้งเดียวในชีวิต ที่ไม่ใช่อยากได้ของคนอื่นในยามที่เราอับจนสิ้นหนทางเราความคิดแวบหนึ่งไม่น่าทำเลย เนี่ยเอารถไปชนแผงไข่เขาหมดไป 5,000 ตั้งแต่นั้นมาเชฟขอขมาลาโทษขอให้ถอนเขาถอนคำสาปแช่งและก็บอกตัวเองเลยว่าลูกจะเป็นคนดีจะไม่แตะไม่จับแม้จะมีทรัพย์สินมากองอยู่ตรงหน้าขอให้ฟ้าดินอภัยให้ลูกด้วย นะไม่ใช่ก็ไปทำบุญกราบเท้าพ่อแม่ขออโหสิกรรม และไม่ใช่ก็ตามหาคนคนนั้น ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะมันอยู่ในตลาดอ่ะ ตามหาประกาศหาก็ไม่เจอจะเอาเงินไปคืนเขาอ่ะ นี่คือมันสายเกินไปไม่ใช่ก็ได้เอาเงินจำนวนหนึ่งทำบุญใส่ชื่อคนที่ไม่ใช่ไม่รู้จัก ทดแทนสิ่งที่ทำผิด เพราะนั้นคนเราวัวปากคอกแม้แต่ตอนเราจะตายจะหมดลมหายใจคำว่าวัวปากคอกหมายถึงเรานึกถึงแต่สิ่งที่ดีงามของเราตอนที่เรายังมีชีวิตแล้วเราก็จะสงบไป ความตายมันต้องเจอทุกคนมรณานุสติไปอย่างนี้ค่ะท่านคะและเราจะพบแสงสว่างปลายอุโมงค์ใน ชีวิตหลังความตายของเราเองนะอันนี้ไม่ใช่เคยตายที่อเล็กซานเดรียถึงรู้แค่ไม่ห่วงนะทรัพย์สินเงินทอง ตายก็ตายไม่เคยเสียดายเลยเพราะเราถือว่าเราได้ทำคุณงามความดีไว้บ้างแล้วเรากตัญญูรู้คุณเราได้ช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องคนอื่นรู้หรือไม่รู้ไม่เกี่ยว ดีก็คือดีชั่วก็คือชั่วเหี้ยก็คือเหี้ย โลกนี้กรรมยุติธรรมเสมอไม่มีวันหมดอายุกรรมนั้นยุติธรรมเสมอไม่มีวันหมดอายุคุณเข้าใจไหม เนี่ยแค่นี้ขอฝากไว้สำหรับผู้ที่คิดชั่วสู้ค่ะคุณท่านขา เราลำบาก มันก็ยังดีกว่าเราไปทำไม่ดีอะนะ ลำบากก็ลำบากแค่นั้นอะมันไม่ตายหรอก มีใครทำงานตายบ้างอะ ตาย นอกจากมีตายอย่างเดียวคุณไม่สู้มันมันก็ตายดิวะ อะไรตั้งหนา ต่อไปขายแหวนดีกว่า กอดแหวนไว้แล้วกินข้าวกับไข่กับมาม่าเอาเอฟ เนี่ยซื้อแหวนแล้วกินข้าวกับมาม่ากับไข่ด้วยกันจบข่าว